มาค่ะพี่น้องคลิปนี้ยายธรสิมานึ่งข้าวเหนียวกีบเดียวสู่พี่น้องเบิ่งว่าลำต้นสูงๆน่ะบัดนึ่งข้าวมันแข็งบ่ยายธรนี่ค่ะพี่น้องสีข้าวมากก็จะประมาณนี้เด้อลงสีตามบ้านนอกเฮานะคะพี่น้องเซอแล้วๆก็เอาไปข้างเท่านั้นตัวพี่น้องนะแป๊บเดียวค่ะพี่น้องอายขึ้นห้วนห้วนค่ะพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นว่าข้าวกีบเดียวนี่อ่อนส่ำใดตอนมานี่ยายธรมาแค่สองชั่วโมงเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามันเป็นข้าวใหม่พี่น้องอืมเป็นข้าวใหม่ถามว่าข้าวเก่าน่ะแข็งบ่ยายธรบ่แข็งค่ะพี่น้องยายธรรับประกันเลยเพราะว่ายายธรเฮ็ดมานี่สามปีแล้วเด้พันธุ์ข้าวเหนียวกีบเดียวนะพี่น้องอืมมาเบิ่งกันเลยค่ะเห็นบ่ข้าวที่อ่อนนุ่มพี่น้องเวลาเฮาเทปุ๊บจังซี่มันสิกอดกันจุบกุบจังซี่ไว้เห็นบ่ถ้าเป็นข้าวแข็งนี่มันสิฟ้าวโพเพออกจากกันเลยเด้พี่น้องซ่อมเบิ่งเด้อคนอีสานสิรู้ดีค่ะพี่น้องเห็นบ่ เฮาก็สิเอาไม้คนด้ามนี่พี่น้องมาทรายเนาะมาทรายเบยอ่าให้มันเข้ากันดีๆนะให้อายให้หยังมันเข้าดีๆเบิ่งแน่ค่ะพี่น้องก็คือถ้าข้าวเหนียวเนี่ยมันจะกอดกันจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องถ้าข้าวแข็งมันสิทรายมันเฮาเทลงไปมันสิมันสิฟ้าวเยื่อยออกจากกันนั่นแหมพี่น้องอู้ภาษาอันอีสานเนาะไม่รู้ภาษาไทยจะฟังรู้เรื่องไหมเนาะบัดนี้เนาะสีก็จะเป็นยายธรทรายตอนนั้นนี่ยามมื้อเช้าเนาะอยู่ครัวยายธรอาจจะมืดแน่เด้อค่ะเด้อจักหน่อยเอออาจจะมืดแต่ว่าเขาก็หอมพี่น้องเป็นข้าวไหม้นี่หอมเด้อลามากก็เศร้าหอมเหมือนทุกสายพันธุ์นั่นล่ะก็บ่อยากตัวพี่น้องเนาะอืมข้าวไหม้หอมบ่ยายหอมแล้วเนาะเป็นข้าวไหม้เบิ่งยายธรสิหยิบสู่เบิ่งค่ะนี่ ขาวจนพูนอ่อนดีเด้อค่ะพี่น้องมันเป็นข้าวลักษณะข้าวเม็ดใหญ่กว่ากขหกเฮาจักหน่อยค่ะพี่น้องนี่ยายธรก็สิใส่เฮ็ดสองฝาดดอกสิใส่ติ๊บเดียวนี่ล่ะเฮ็ดอันเดียวเพราะใหญ่โพดนี่พี่น้องเห็นบ่ รับประกันเลยว่าบ่แม่นข้าวแข็งผู้ใดสิซื้อพันธุ์ข้าวกับยายธรไปตั้งแต่ปีกายนะอ่านมาคอมเมนต์ให้ฟังในเด้อพี่น้องได้กินแล้วก็ได้เออคือมันเกี่ยวแล้วแล้วไปบ่ยามนี่ก็ได้อ่อนบ่สะดอกเอออยากฟังจากปากคนที่อุดหนุนพันธุ์ไปตั้งแต่ปีกายปีก่อนพุ่นเด้ปีนี้ปีที่สามแล้วเด้ค่ะพี่น้องที่ยายธรเฮ็ดพันธุ์ข้าวเหนียวกีบเดียวนี่ต้นสูงบ่ล้มเกี่ยวแต่ข้าวสูงสุปีนี่ผู้ใดเปิดใจแล้วเด้อพี่น้องคันบ่อยากเกี่ยวข้าวล้มก็ได้เห็นบ่ อ่อนนุ่มนี่ค่ะเดี๋ยวยายธรยกออกมาทางนอกให้เบิ่งค่ะพี่น้องก็จะขาวจังซี่แล้วข้าวใหม่อือมันแกงเนาะหม้องนี้เนาะหน้าบ้านนั่งกลัวมันหันมันมืดเบิ่งสิจกสู่พี่น้องเบิ่งอีกค่ะเห็นไหม เป็นข้าวอ่อนนุ่มหอมอร่อยเด้อเป็นข้าวใหม่ข้าวเก่ามาความหอมก็สิลดลดลดไปเหมือนข้าวสายพันธุ์อื่นเหมือนกขหกนั่นล่ะพี่น้องกินแซ่บบ่เฮ็ดให้เบิ่งแล้วเด้อค่ะเด้อเออถ่ายคลิปหนึ่งสู่พี่น้องเบิ่งแล้วข้าวเหนียวกีบเดียวลำต้นสูงแข็งแรงไม่ล้มมึงแน่อืมกินกับหยังก็แซ่บเด้อข้าวอ่อนๆเนาะพี่น้องนี่นะพี่ค่ะความสูงก็เอามาเบิ่งอีกคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องค่ะ กินแซ่บกินอ่อนหนึ่งสู่เบิ่งแล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ